ครับ
เป็น อาร์ จี บี
เอาเฮ้ยขยะหล่นออกมาหน้างานดีกว่า
พี่เด็กเด็กแม่งหลุดพี่เด็กแม่งหลุดเด็กแม่งหลุด
ไม่เล่นในดอกว่ะพี่เช
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นคอนเสิร์ต
ลง เมื่อมึงเมื่อคุณเผชิญหน้ากับมันครับ เข่าก็แตะที่พื้นได้เหมือนกันครับอย่าลืม
จะบอกนะพี่พวกมันไม่ได้ airdrop
นักเลงด้วยครับ
ไปแม่งเลยเราไม่เล่น
บอกแล้วว่าเราเห็นคนไม่ครบ
ลูกเพ่ขอเพลงมันมันขอเพลงมันมัน
เฮ้ยเฮ้ยมีบูมาว่ะพี่บูมาว่ะ
กันนอกเว้ยพี่กันนอกเว้ย กันนอกเว้ยว
ะ
เฮ้ยพี่ขาเฮ้ยเฮ้ยบอกมันมันโฆษณาตัวเองแล้วอ่ะขาสั้นอ่ะ มาคนเดียวแต่ก็กลัวเป็น
ส่งคนไปล่อตีนหน่อย ส่งคนไปล่อตีนหน้ามันเลยดิ
สวัสดีครับแดนซี
อ้าวสวัสดีครับ กู๊ด
ผมโคตรชอบเลย
สวัสดีครับพี่
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวแมตช์หน้าผมร่วมแจมกับแดนซีด้วยได้ไหม
จัดไปครับพี่กู๊ดไปช็อปมาได้เลยไปช็อปมาเลยพี่
ก็มีการอยากเบี้ยวอ่ะ
ใส่ช็อปมาเลยพี่เลขเก้าสามพี่เลขเก้าสามเก้าแปดนะ
โอเค
เก้าแปดพี่เก้าแปด
เก้าแปดเก้าแปด
ใส่เลยพี่
เก้าแปดนะ
ใส่ช็อปมาเลยครับพี่
อยากเอาตีน
ก็ใส่ชุดเดิมไม่เปลี่ยนเลยสงสัยติดใจ
อยากเอาตีนไปไว้ที่หน้าบูจัง
ตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะยืนให้ละตรงนี้ตรงนี้
คอนเวิร์ตคู่ใหม่อ่ะจุ่มน้ำมาอยากเตะให้
พี่กู๊ดเนี่ย
ว่าไง
ข้างหน้านี่พี่กู๊ดเหรอคะ
ใช่
สวัสดีครับพี่กู๊ด
สวัสดีฮะ
พี่พี่ต่อหอบไปเล่นไอ้ดอกพี่
ทำไมกระหนกแม่งยืนคนเดียววะ
ต่อหอบไปเล่นไอ้ดอกต่อหอบไปเล่นดอก
เฮ้ยเอาพวกไหนนะ
พี่พี่แต่งตัวเหมือนผมอีก
เฮ้ยเข้ามาเฮ้ย
หนีหนี
เฮ้ยเอาเว้ย
มาดิกูจัดให้กูจัดให้มาดิ
ฟันเว้ยเฮีย ขาฟันเว้ยเฮีย
กูจัดให้เลยมาดิ
ปัดขาสั้นเหรอ ไป ขาสั้นเหรอไอ้ตัดไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
เอาเกิดมานั่นแหละ มึงวิ่งดิ
ไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับ
ไปละไอ้เหี้ย
ช่วยด้วยครับคุณตำรวจไปแหละเหี้ยกระบอกมา
ไปละ
ต้องเป็นใคร ที่เธอ ไม่เอา
อุ้มพี่ครับมาอุ้มพี่ครับมาอุ้มพี่ครับ
พอแล้วครับไม่เอาแล้ว
มามาอุ้มมาอุ้มเพื่อนครับมาอุ้มเพื่อนครับมาอุ้มเพื่อนครับ
จบแล้วครับจบแล้วครับ
ล้มกันไม่พัก
วางได้เลยครับวางได้เลยครับวางได้เลยครับวางได้เลยวางได้เลย
โอ้โหธรรมดา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออนักเลงเขามีความรักกันปะวะ อ่า เฮ้ย บางเพลงนะครับที่เราชอบเราจะเก็บใครไว้เสมอนะเราจะซ่อนเขาไว้เสมอ แต่เพลงนี้ครับ ใช่แล้ว เพลงนี้ครับ
มีใครยืนตรงนั้นอะ
เดิมนั้นน่ะเขา อยู่ในทุกเพลงรักบนโลกนี้นะครับ ต่อจากเพลงนี้ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็น
ขาสั้นเนี่ยขาสั้นจัดเนี่ย
ตั้งแต่วันที่ได้พบ
กูว่าสิงใหญ่เฉินกระดกแม่งใต้พี่เฉิน
เข้าหน้าเวทีเลยเฮ้ย
ใจ
เข้าหน้าเวทีเลยพวกเรา
พี่ผมจะไปใส่หน้าเวทีอะพี่ผมจะไปใส่หน้าเวทีอะ
หน้าเวทีแล้วพวกเราอ่ะอยู่หน้าเวที
ขอใส่หน้าเวทีได้อะ
ที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมี
เพลงนี้ต้องตีเพลงนี้ต้องตี
ไม่ไม่ไม่พี่
ต้องตีเพลงนี้
ขอ
โอ้โห
เพลงนี้ก็เรียบร้อย สวยกว่า
กูเด่นกู
มาดิ
เฮ้ยเสียงคุณคุณเบาไว้เบาไว้ เอาพี่ งูนะ
เฮ้ย โทษทีลูกหลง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  เอาเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมสรุปจะเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม
และก็ไม่รู้ตอนไหนได้คิดอะไร ลองตามได้ไหมมา ตัวอีกทีก็ตอนมามา ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแง
มองดาวบนฟ้า
เอาเป็นลำโพงดีกว่าบนเวทีอ่ะเป็นลำโพงดีกว่า
เวทีนะครับ
เรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกัน
แซมดูเท่าดิแซม แดนซี่เว้ย
อย่าบังนักร้องอย่าบังนักร้อง
ไปมานักร้องพี่โจ
อย่าบังนักร้องอย่าบังนักร้อง
มาข้างกูนี่มาข้างกู
ลงมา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 
ลงมาลงมาลงมา
ลงมาลงมาลงมา
รอยยิ้มของเธอ
สงสัยเวทีซัมเมอร์แม่งเป็นแดนสี่คุมวะ
เจ๋ง
นี่แหละพวกกูคุม
ไม่ซ้ายมือเขาทำอะไรกันวะพี่ รอต่อต่อท้ายต่อท้ายหนูเรียก
นี่คนโมเขียวนั้นพ่อใครอ่ะที่ไหนชอบแดนซี่อ่ะ
เรียกมารวมเลย
ไม่ซ้ายซ้ายมือ airdrop ซ้ายมือ airdrop
เด็กแก่เด็กแก่เด็กแก่
ขอบคุณครับ
เจ๋วเลยเจ๋วเลยครับ
ได้เลยเรียบร้อยแล้วเรียนเชิญคนต่อไปได้เลยครับคุณรัฐครับผมขึ้น
เฮ้ย
เปียจ้าเปียจ้าเปียจ้า
เหม็นเหม็นเหม็นจาน
ขอได้
ได้
จริงเลยเลย
เพลงแรกเราจะเล่นเพลงช้าก่อนสัญญาว่าจะไม่ตีกัน
อ่ะจริงเลยเลย
สัญญา
สัญญาแต่ไม่รับปาก
ไม่ตีจ้าลมดี
เอาได้ รีบเล่นเพลงแรกเลยแล้วกันให้มันจบๆไป
ไม่ใช่ไม่อยากตีแต่ดูดิมีใครจะวัดกระแดนสี่ไหมอ่ะ
แดนสี่โดนหนึ่งอยู่แล้วผมเข้าใจ ไปเลย
โดนมาเสิร์ฟที่ไม่ใช่ข้าวพวกส้นตีนอะไรอย่างเงี้ยครับมีป้า
อย่าโดนเท้าเหยียบหน้าคอนเวิร์ตคู่ใหม่
เจ๋วเจ๋ว
สามเส้นสุดท้าย
เมื่อตะวัน
ตอนตะวันขึ้นมาเมื่อเช้า
ร้องตามนักร้องไปแล้วร้องร้องไง
ฟังเส้นสุดท้าย
ไปคอยลงมา
นายสั่งอะไร
ได้สั่ง
กับข้าว
ลงมือฆ่า
หิวเมื่อกี้
ตาดำดำศรัทธาสลา
เขาร้องบางจน
ลูกลูก
มึงขึ้นไปร้องเองมาจน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแซวลูกกูอย่าอย่าอย่าน้อง
ไอ้เจ้า
เด็กบอกกัญชานี่ลูกใครวะเนี่ย
เฮ้ยลูกพี่ลูกพี่เอ้ยเอ้ยโถ
รถดีรถดีรถดี
เออเออ
ปกติ
ไม่ดีไป
จนจน
โทษทีเมาไปหน่อย
ไอ้จุนร้อนนะ
ไอ้จุดโดนการแน่เลยกูว่า
ไม่เคย
ได้ไหมคะ
โดนเยอะเลย
หนูอ่านแต่หนังสือดิ
แรงมาเราก็แรงไปกัดแกงแย่ง
จังหวะยังไม่มาแม่งเฮซะแล้ว
ไม่มีปัญหาอะไรโจ
มากลายด้วยบารมีเงิน
มึงจะเอากับสาวพาณิชย์ไหมล่ะ
เมืองทุกคนต้องก้มหัวมือ
ท่อนฮุกท่อนฮุกจะมาแล้วครับทุกคน
พร้อมแล้วครับ
ตัว
อะไร
ปากตัวใจหน่อยเป่าหัวความใจหน่อยต้องไปเป็นความตายเดินในห้องการเรือเลย
ยี่แต่บนปิดเลย
โอ้กูจะเสีย
ร้องรอทำนองเลย
คนคอนเสิร์ตเลย
เหม็นอะไรวะเหม็นอะไรเอ้ย
เอ้ย
เอาคืนเอาคืนเว้ย
ลงมาลงมา
เพื่อนพี่อะไร
เอาคืนเว้ยเด็กโชคร้าย
สอหอแล้วแตกสอหอแล้วแตก
เขาเห็นพวกมึงนั้นวิ่งตีกัน
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่รู้
พวกมึงนั้นมองแล้วส่งสายตานักร้องผวาใจตกลงตีไปตายซะ
ด่าพี่โดนยิง
หันปืนเข้าหาหัวนาย
จ่าได้ยินจริงไหม
ได้ยินได้ยิน
จริง
เดียวไกลแล้วฉันโล่งใจได้ไอของความดีงาม อีกรอบเว้ย ฝากตัวรับใช้ได้
มีกี้เลยสิจ้า
ทางเดินได้ ตกไปสู่ความตาย
อย่าติ๊ก โอเคสองคนนี้
แรกผ่านไป
ชิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บตามเก็บโจร ตามเก็บตามเก็บตัวเศษ มึงออกมาเหรอ รอเก็บหน้างานเลย
ยี่กว่าผิด
ไม่มีใครตีกันไม่มีใครตีเลย
ได้ยิน
ไม่มีเลย
หัวใจลอยล่องไปแสนไกล ขอตกตายด้วยมือตัวเอง
ไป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 
ไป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 ไม่รอไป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 เถอะนะเขาน่าจะเรียกกันแล้วล่ะ
ดีเลย
ที่เขาเกเรเด็กแดนสี่
ไม่มีลิงด้วย
ลิงที่อะไรตรงนั้นวะน่ะ ไม่เหมือนมึงมั้งไอ้เหี้ย ไอ้ดิ
เอาล่ะเพลงแรกนะแค่ warm up นะเพลงต่อไปพร้อมกันหรือยังล่ะ
พร้อมค่ะ
อย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
ถ้าเกิดพร้อมแล้วขอเสียงดังหนึ่งทีแล้ว
เวทีวัดมิวสิกคอนเสิร์ตได้ไหม ยอดเยี่ยมจริงๆ
ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
ไม่ไม่
แดนสี่ต้องเป็น
ไม่ไม่
ผลโหวต
ไม่ไม่
พี่เฉิน
ไม่เฮียเฮียเฮีย
พี่เฉิน
เฮีย
เฮียลิงใครเนี่ย
ดูไอ้หัวเขียวดิดูไอ้หัวเขียวข้างหลังดิดูดิ
ขอดูมือแดนสี่หน่อย
มาแต่กับหญิงเลยมึง
เอฟเอฟเยอะเยอะเยอะเอฟเอฟ
ไปเอากลับไป
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋ออิตาโชสวัสดี
ป้าเป็นเบา
ไม่เป็นเบาผมไม่ไหวแล้วผมขึ้น
ได้ได้ได้
จอจอจอ
ไหนอะพี่อยู่ไหนอะอย่าเสียงนะ
ทำไมจากอะไร
ลอยไปอยู่ที่ใดเคย
เยอะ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 
คำหนึ่ง
ไม่รู้ไม่รู้
ลูกซองร้อน
ไม่รู้เลย
แดนสี่เห็นลูกซองร้อนแดนสี่เห็นออกแดนสี่
สอหอ สอหอพร้อมยิงมือเนี่ย
มันเยอะกว่าเดิมวะ
โห
หน้ามันมาแล้วพี่หน้ามันมาแล้วพี่
ชายหนุ่มตาเลลัง
ดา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 
แม้ไม่โสภาแย่แย่ทำฟ้าดังสมยาบัวลอยเป็นเพื่อนคุยยาเพื่อนวาเว
พี่ลิงมันเต้นด้วยลิงมันเต้นอ่ะ
หิวโหยเป็นบ่อใหญ่ยามเพื่อนโอดโอยหายกยามา
หลงยกมาเบาก่อนนะพี่
เราสาวพาณิชย์
แต่แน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 ่
มีคนพิการมีหนึ่งประเภทสอง
แล้วเห็นแล้วรออยู่รออยู่เฮ้ยนั่งหาเขาเล่นกันหรอ
ใจครับพอและสมยาบัวลอย
ไปไหนอะ
เป็นคนนั้นเอาเบาสู้
ไอ้มึงมองหลังด้วยนะเว้ย
มองอยู่พี่มองอยู่พี่มองอยู่พี่
ช่วยเหลือเป็น
หนูไม่เห็นพี่เขาหนูได้ยินแต่เสียง
สุขใจ
มืดตัวใครมืดมืดตัวใครวะไอ้มืดดิ
ไอ้มืดมึงเต้นใครไอ้มืด
เปิดเปิด
ได้ มีเรื่องมีเรื่องมีเรื่องแล้ว
คิดว่าสวยอ่ะคิดว่าสวยอ่ะ
คิดว่าเอาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยหญิงตีแล้ว
หญิงตีกันหญิงตบกันหญิงตบกันหญิงตบกัน หญิงตบกันหญิงตบกันหญิงตบกันครับปล่อยอะไรหญิงตบกัน
อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
หญิงตบกันหญิงตบกันอย่าไปยุ่งหญิงตบกัน
เฮ้ยดูลิงดิมีลิงด้วย
โจลงมา
โจพี่โจ
ขึ้นไปทีได้อย่าขึ้นไปทีได้
ได้ ข้างพี่ไว้ไม่ต้องกลัวได้ข้างพี่ไว้
เสียงปืนคำรามบัวลอยผูกผ้า
จัดรอบเป็นคนแรกเลย
ผ้าใบ
อะไรครับอะไร
ได้เลยจ้าได้เลยจ้าได้เลยจ้า
ต่อยใครก็ได้เหรอ
ครับเรียนครับ
ได้เลยจ้า
แต่วันนั้นยัน
จอ
นี้แสง
ดูดูดู
เฟียวเฟียว เอ้ยขวามือไม่เห็นป่ะไม่เห็นขวามือป่ะ พี่เฉิน ขวามือมันมาป่ะพี่
แต่วะ
เก็บเศษก่อนเลยเดี๋ยวมั้งกูว่า กูเก็บเศษก่อนเลย
ยังไม่ทันได้ไปเลยกู
ตัวรวบเหรอ
โดนรวบ โดนโดนเตะตาขา
เฮ้ยพอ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 เพลงพอเพลงพอพอ พอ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 
ทำไมพี่สมเรียกให้รวมแรนดำอ่ะ
โลกนี้ไม่สมประกอบเพราะบางคน
น้องแพทอะ
แต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้
สนุกเหรอ
สักกี่คน
ชื่นชื่นชื่นเด็กชื่น
ชื่อหรอ
สภาข้างหลังมาอยู่กับโรเซน
กากากากรา
โลกนี้ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน
เก็บ
พี่ลิซ่าเร็วลิซ่า
โอ้โห เดี๋ยวลูกๆผมสิ
พี่เฉินลุงเป็นเฮียพี่เฉินดูพี่เป็นไรอ่ะพี่เฉิน
อะไรวะ
ลิซ่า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 
ลิซ่าลิซ่า
ลิซ่าลิซ่า
วิ่งแต่วิ่งแต่วิ่ง
เดี๋ยวดิ
เบบี้วอตน่าเกลียดเบบี้วอตลุกขึ้นมา
ไอดอลหมดเลยปากเขาสิ
ไปไปหลังเวทีไปหลังเวทีไปไปหลังเวที
ไอดอลหมดเลยไป
ไปหลังเวทีไป
เดี๋ยวดูแล้วไป เสียไอดอลหมดเลย
หลังเวที
สุดยอดมากครับ
แดนตีเว้ย
เอาอีกครับเอาอีก
ยัง
เอาอีกเพลง
เพลงไหมมีเพลงไหม
เอาอีกคนมาร้องกูว่าตอนเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ผู้หญิงตบกันผู้หญิงตบกันผู้หญิงตบกัน
ตบกัน
ตื่นเต้นครับผู้หญิงตบกัน
แต่มึงก็ไปหลอกเขาตบ
สาวๆยืนข้างพี่ไว้นะไม่ต้องตกใจนะโอเคไหม
เกิดมาตั้งแต่ขี้เร่
โอเคไหมสาวๆสองคนอยู่ข้างพี่ไว้นะโอเคไหม
โอเคน้องเข้ามาหน้าเวทีเลย
เอาละ
คุณรัฐครับมีอีกสักหนึ่งผลงาน
ขาสั้นมาขาสั้นมา
เมื่อกี้
ขาสั้นมา
เสี่ยวสองเขาบอกว่าเพลงที่พวกเจ้าได้ยินมันเบาอย่างนั้นหรือ
โอ้ยแต่ก็ดังอยู่นะ
ขาสั้นมา
ข้าหูเกือบแตกแล้วนะ
ใช่ฮะมีอีกสักเพลงไหมมีสักหนึ่งบทเพลงฝากส่งท้ายก่อนไปไหม
เดี๋ยว
หวาดระแวงหวาดระแวงได้ไหมหวาดระแวง
ใช่
มัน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 นะลูกพี่
มันมันอีกสักเพลงหนึ่งอะ
ใช้ของอยู่พี่
คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาพอดี
พี่โดนมัดมืออยู่เอาคืนให้พี่หน่อยเร็ว
เอาละเพลงนี้ข้าร้องไม่ถึงหรอกแต่ข้าอยากร้องนะไหนๆก็มาแล้วลองดูแล้วกัน
จัดไปโอเค
มีทั้งมีดและก็กระสุนน่ะ
ไหนๆมันมาแนวนี้แล้วต้องเพื่อชีวิตสินะ
แซม
ลูกพี่ยิงเปิดงานให้ยิงเปิดงานให้ ยิงเปิดงานให้
ยิงเปิดงาน
เหลือเหลือเหลือ
มันต้องลุยกันหน่อยแล้ว
จานขาสั้นข้างหลังอ่ะ
นี่ยิงเปิดงานนี่ ยิงเปิดงานนี่
ดนตรีดังหรือเปล่า
มันยิงใครตายล่ะ
ดังแล้วดังแล้วครับ
ตายเลยพี่ลิงตายพี่
ดัง
ลิงตายเหรอ ไม่ลิงตายอ่ะ
เฮ้ยเราของศพลิงเว้ย
ไอ้เหี้ยกูยิงลิงตาย
ลิงลพบุรีไหมเนี่ย
ลิงมันตายวะ
อ้าว ไก่พี่ยืนอยู่
รอแป๊บ ของดีต้องรอหน่อยมา
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เอ็ม
ไอ้แบ็คพิงเต้นเพลงดูแบ็คพิงเต้นเพลงดิ
ชักอะไรครับนี่
เฮ้ยเฮ้ยตามเหรอไอ้ตาม ไอ้ตามไอ้ตาม พูดดีพูดดีน้อง
เดียวเอ๊ะอะไรแหลมเปรี้ยว
ออกกระเจียวข้าศึก
ตีกันดีๆอย่าเหยียบตีกันนะ
ขาขาสั้นมากับหญิงกันดิ
เฮ้ยเฮ้ยหลังเข้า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 
พี่
ขาสั้นมากับหญิงขาสั้นมากับหญิง
ไม่มีไรไม่มีไรหรอก
เริ่มมาไม่เริ่ม
ไม่มีไรหรอกไม่มาคนเดียว ไม่กล้าหรอก ว่า
แต่ว่ากูสดปะ
เห็นเห็นเห็น
อย่านะเฮ้ยอย่านะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูว่าเราไปดีกว่าวะมีคนมาตามกันแล้ววะ
เฮ้ย
มาเลยมาเลย อะไร
เพลงลูกหลวงไม่เคยมีคนตีกัน เพลงลูกหลวงไม่เคยมีคนตีกัน
ตีกันอีกแล้ว
หนูเก็บแล้วครับหนูเก็บแล้วครับ
เรายิงอย่างเดียวเรายิงอย่างเดียว
ไม่หนูไม่ถือหนูไม่ถืออาวุธแล้วครับหนูไม่ถืออะไรเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย
โดนครับถูกโดนยับเลยครับ
โดนตีอยู่ใจเย็นๆกูจะตายแล้ว
อ้าว
กูออกแล้ววิ่งออกก่อนเลยกูบอกเลย
หนูไม่เกี่ยวครับหนูอยู่ตรงนี้